น้องนี่ยังเป็นสาวยังสวยยังแฟยังบริสุทธิ์ยังไม่ผ่านมือชายใดมาเลยคือมือหนึ่ง เพราะฉะนั้นผีที่แรกให้น้องฟังน้องเออนะ ห้าพัวน้องยังไม่ต้องหลุบลุบ น้องต้องแลให้ดี เอาสักคนแหละมันจะเพลงไปเลยจะพลักไปเลยเอาให้ชัดเจนไปเลยเอาให้ปอกตึกไปเลยค่ะ อย่าให้เหมือนก้องปีก้องปีนี่ สามคนแล้ว ปีตั้งจอเออปีตั้งจอกะเออ เพราะฉะนั้นน้องเดี๋ยวป้วนพี่ว่างดีพี่เตือนน่ะเออ ไอ้ที่พี่ได้อันผู้ใจเต็มร้อยอะไรน้องเออไม่ใจกระเตยไม่ใจ กระเทียมแต่ว่าพี่ตั้งจอพี่ตั้งจอค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ว่างดีกับน้องนะคะนะ พี่ว่างดีแต่แลกันนั่นแลดีแลผู้ชายอันน้องเตียน เป็นอีเอฟมันก็ยังจบผู้ชายด้วยกันก็มี เดี๋ยวนี้มันมีหมดค่ะนั่นนะมันมีเพศแล้วเดี๋ยวนี้ แล้วแฟนพี่พรนี่เขาไม่ดีตรงไหนเลยคะพี่ พี่มีแฟนมาแล้วต้องสามคนเลยคะไม่ใช่แฟนกับพวกนี่พวก สามคนสามคนแล้วไม่ดีตรงไหนอะ มันแรงอยาก และตั้งสามคนนี่กินแต่เหล้าตั้งตายไป จริง กินแต่เหล้ารุ่นไหม เหล้าอะไรคะเหล้ารุ่นใหม่เหล้าเปือนเลย เออไม่อ้อนเจอได้ก้องเปือนแล้วมึกตังโย ไม่ไหว จานไม่โรยแรงปลื้อแหละ เออ เมา ไม่จะตายกับไรตายกับเมานี่ เมามากก็ตายมั่งเมาลิงก็ตายมั่งเมารถสิบล้อดุดจะมั่งเมาเมาแล้วก็เมานี่ ไม่รอที่พวกไหนที่ไม่เมานี่ ห้าอยากห้าไม่ได้นี่พวกกระเทยกระจ้านเดียวแล้วกันถ้ามันไม่เมาวันจันทร์เอาเป้นี่แต่ว่าพวกที่กินไม่ไหวแล้ว ห้ามปลื้มไม่กว้างกินจนหน้าบวม หน้าปุ้ยกิน กินไม่หยุด กินเหล้าขึ้นหน้าแล้วไม่พัก เราป้าไปหาหมอก็ไม่หยุดหมอว่าหยุดก็ไม่หยุดกับเราก็ไม่เชื่อกับหมอก็ไม่เชื่อไม่เชื่อใกล้มันนี่กินตาเดียว แล้วค่ะมันพี่ต้นเต็มต้น อันคนหลานชุดมาว่าอยากกินนะของดองอยากกินก็ไป ของดองสตอดอง ไม่ใช่สตอดองนะ เต้าเลยนั่นแหละปราบน้ำเลยนั่นหมอห้ามกิน มันแดกก็มันตายโอ่งปอน ให้ตายทำไมล่ะคะพี่มันกินจากดองเลยค่ะมันกินจากดองเลยค่ะ เป็นไปได้ ถึงน้องแลดีแลคนใจใจแลดี เออเดียมเดียมแต่แลเดี๋ยวนี้ถึงแลแต่ตากับมันแลยากมันต้องแลด้วยใจ ต้องดูด้วยใจเลยคะมันแหละต้องแลด้วยใจแหละต้องคบกันไปนานๆอย่าคบกันวันสองวันแล้วเอากันไม่ได้ เออต้องแลกันได้นานๆแลกันหลายๆปี แล้วก็พี่พรมันแหละไม่ต้องเลยค่าเลยมันแหละ คนใจไหนแต่ว่าเจอหมูเจอปลาแล้วกี่ตอนอย่าไปเอาอะ เออเจอแล้วกี่ตอนหมูโลลอยตรีละตอเลือลอยยีตออยู่นั่นแหละปลาโลต้องลอยตอเลือลอยห้าละตออยู่นั่นแหละ เหยียบแม่งก็ไปนั่งคาราโอเกะอีปัญหาตามฟันไม่ต่อคำเดียวว่าเป็นอะไรอย่าเอาค่ะเออแล้วก็มัน